สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง By Veerawan Channel นะคะ วันนี้ก็มีลายหัวใจเนาะมาฝากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆลงมาให้เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตะกร้าใบเดิมนะคะ แต่ว่าจะเอามาทำลายหัวใจไว้ด้านล่างนะคะ ตามรูปที่ขึ้นไว้ ก็ตัวนี้จะเป็นวิธีการวัดเชือกนะคะ ตัวนี้จะใช้อยู่2สีนะคะ เป็นสีชมพูแล้วก็สีเทา ตัวนี้วิธีการวัดเชือกเราก็จะเริ่มจากตะขาบด้านบนนะคะ ลงตะขาบด้านล่าง ตัวนี้จะใช้อยู่ประมาณ6รอบครึ่งนะคะ ถึง7รอบ ตัวนี้เผื่อไว้เลยนะคะ ตัดเชือกเผื่อไว้เลย เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาต่อเชือกนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ 6รอบครึ่งถึง7รอบ จากนั้นก็พับครึ่งนะคะ แล้วก็ตัดก็จะได้1เส้น หรือใครจะวัดแบบนี้นะคะ 14รอบทีเดียวเลยก็ได้นะคะ 13 ถึง 14 รอบนะคะ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นการสานต่อไปเลยนะคะ ก็คือแถวแรกเนี่ยเราจะขึ้นเป็นตะขาบ เอ้ย ขออภัยค่ะ ตัวนี้แถวแรกเราจะขึ้นเป็นมัดปูนะคะ ตัวนี้เราจะสอดเชือกตรงตะขาบเพื่อมัดปูก่อน ตัวนี้ก็สลับสีนะคะ สีเทาชมพูเทาชมพูนะคะ มัดปูนะคะ แถวแรก จากนั้นเราจะใช้ตัวสีเทาเป็นเส้นแกนนะคะ แล้วก็ตัวสีชมพูจะเป็นตัวพัน สีชมพูจะเป็นตัวพันตัวหนอนนะคะ ตัวนี้เราจะแยกออกซ้าย2เส้นขวา2เส้นนะคะ จากนั้นใช้ตัวสีชมพูในการพัน ตัวนี้ก็จะพันเส้นละ2ครั้งนะคะ แถวแรก แถวที่2นะคะ แถวแรกจะเป็นมัดปูนะคะ แถวที่2ก็จะเป็นพันตัวหนอน ตัวนี้ก็จะเหมือนกัน แยกออกมาฝั่งซ้าย2เส้นนะคะ แล้วก็ใช้สีชมพูนะคะ ในการพันตัวหนอนต่อ พออีก2เส้นเราก็จะแยกออกไปฝั่งขวานะคะ แล้วใช้ตัวสีชมพูมาพันตัวหนอนเหมือนเดิมนะคะ แถวที่2ก็จะทำแบบนี้นะคะ ทั้งแถวเลย แถวที่2จะเป็นพันตัวหนอนนะคะ ตอนนี้เราทำทั้งแถวเลยนะ เพื่อที่ไม่ให้มันหลงแถวกันนะคะ เดี๋ยวทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นแถวต่อไปกันเลย ตอนนี้เดี๋ยวจะขออนุญาต สปีดนิดนึงนะคะ เพิ่มความเร็วนิดนึงเนาะ แถวนี้นะคะ แถวที่2ก็จะทำพันตัวหนอนนะคะ ทั้งแถวเลย เดี๋ยวเราจะมาขึ้นแถวที่3กันนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาขึ้นแถวที่3กันนะคะ แถวที่3ตัวนี้เราจะมัดปูนะคะ ตัวนี้ก็จะแยกออกมาลักษณะนี้นะคะ จะสังเกตว่าจะมีสีชมพูนะคะ อยู่ตรงกลางสีเส้นเนาะ ตัวนี้อย่าลืมกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ By Veerawan Channel นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีหลายๆคลิปนะคะ ทั้งเริ่มต้นเลยนะคะ จนจบนะคะ ก็คือ เริ่มตั้งแต่การพันโครงเนาะ จนถึงการลงน้ำยาเคลือบนะคะ จะอยู่ในช่องของเราเลยนะคะ ตอนนี้ยังไงก็กดติดตามไว้ก่อนละกันนะคะ จะได้ กดเข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะ จะมีหลายๆคลิปลงไว้ให้นะคะ ตัวนี้เราก็จะแยกออกมาลักษณะนี้ จากนั้นเราก็จะใช้เฉพาะตัวสีชมพูนะคะ ในการมัดปู ก็คือแถวที่3ทั้งแถวนะคะ มัดปู ทั้งแถวเลยนะคะ ลักษณะนี้ เดี๋ยวทำให้ดูอีกตัวหนึ่งนะ ต่อไปจะเป็นแถวที่4นะคะ หลังจากที่เรามัดปูไปแล้วนะ แถวที่4นะคะ ตัวนี้เราจะเริ่มทำเป็นตัว หัวใจจะเริ่มเห็นละ ตัวนี้เราจะใช้เชือกสีชมพูด้านในนะคะ พันตัวหนอน ทั้ง2เส้นเลยนะคะ ตัวนี้เราจะแยกซ้ายแล้วก็ขวานะคะ ฝั่งละ2เส้น ตัวนี้ก็จะทำลักษณะคล้ายๆดอกบัวนะคะ ทำแบบคล้ายๆดอกบัว ตอนนี้เราจะพันมาฝั่งขวาก่อนเนาะ2เส้นนะคะ จากนั้นเราก็จะพันของฝั่งซ้ายนะคะ อีก2เส้น ตอนนี้เดี๋ยวขยายให้ดูนะคะ จะได้เห็นชัดๆเนาะว่าทำยังไงนะคะ มันก็จะโค้งมาลักษณะนี้นะคะ จะเหมือนกับรูปดอกบัวนะคะ ใช้2เส้นที่เหลือนะคะ ในการพันตัวหนอน ตัวนี้เวลาเราพันเราก็ดัดมือไปด้วยนะคะ ดัดเชือกสีเทาไปด้วย เพื่อให้มันออกมาเป็นลักษณะของดอกบัวนะคะ ให้มันเท่ากันทั้งซ้ายและขวา สำหรับแถวที่4นะคะ ก็คือพันตัวหนอนนะคะ พันตัวหนอนให้ได้ลักษณะของดอกบัวนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ แถวที่4ทำแบบนี้ทั้งแถวเลยนะคะ ทำให้เต็มใบเลยนะคะ เดี๋ยวทำตัวนี้ให้ดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตเพิ่มความเร็วนะคะ สปีดนิดนึง จะได้ไม่น่าเบื่อเนาะ ก็จะทำเหมือนกันนะคะ ดอกบัวดอกซ้ายและดอกขวาก็คือทำลักษณะเดียวกันเลย ก็จะออกมาลักษณะนี้เหมือนกันนะคะ สำหรับแถวที่4นะคะ ทำแบบนี้ทั้งแถว เดี๋ยวเราจะมาขึ้นแถวถัดไปกันเลยค่ะ ตัวนี้เมื่อเราพัน ลักษณะของตัวดอกบัวเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาขึ้นแถวใหม่กันเลย ตัวนี้จะแยกออกมานะคะ แยกออกมาลักษณะนี้คือหัวใจ1ดวงนะคะ 1ดวง จะมี2ดอกบัว2กลีบ 2ดอกนะคะ จากนั้นเราจะเชื่อม ตรงนี้นะคะ ด้วยการพัน ด้วยการมัดปูนะคะ จะเป็นสีชมพูทั้ง4เส้นเลยนะคะ เราจะเชื่อมหัวใจนะคะ จะเชื่อมหัวใจตรงนี้ ด้วยการมัดปู ก็คือแถวนี้จะเป็นมัดปูทั้งแถวนะคะ ตัวนี้เป็นมัดปูเนาะ มัดปูทั้งแถวเลย ตรงไหนที่ตรงกับเสานะคะ ให้เรามัดเสารวมไปด้วยนะคะ เพื่อที่ทำให้ตัวตะกร้าของเราเนี่ยมันตึงนะคะ จะได้ไม่หย่อนนะ แล้วก็เป็นการล็อกลายนะคะ เพื่อให้มันตรงนะ ให้แถวมันตรงกันนะคะ ตัวนี้ให้เรามัดเสาไปด้วย ตรงนี้ก็เชื่อมนะคะ เชื่อมด้วยการมัดปู แถวนี้จะเป็นการมัดปูทั้งแถวเลยนะคะ แถวต่อไปนะคะ ตัวนี้เราจะโค้งเข้ามาหากันแล้วนะคะ ตัวนี้คือหัวใจหนึ่งดวง ตัวนี้เราจะโค้งเข้ามาหากันแล้วนะคะ จะเป็นรูปหัวใจแล้วนะ เดี๋ยวขยายภาพนิดนึงนะคะ จะได้เห็นชัดๆนะคะ ตัวนี้เราจะใช้ตัวสีเทานะคะ เป็นแกน โดยที่ให้ฝั่งซ้าย เป็นตัวพันตัวหนอนนะคะ ฝั่งขวาจะเป็นหรือว่าเส้นนอกของตัวหัวใจนะคะ เป็นเส้นแกนหลัก และใช้เส้นฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ย เป็นตัวพันตัวหนอนนะคะ ตัวนี้เราจะโค้งเข้ามาฝั่งซ้ายเนาะ ให้มันโค้งเข้ามาลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะใช้สีเทาในการพันเส้นละ2ครั้งเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัว ดอกบัวฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนาะ ต่อไปจะเป็นดอกบัวฝั่งซ้ายนะคะ เราจะใช้เส้นนี้เป็นเส้นแกน และใช้ตัวนี้เป็นตัวพันนะคะ พันตัวหนอน มันจะโค้งเข้าหากันนะคะ เป็นรูปหัวใจ สำหรับลายนี้ไม่ยากเนาะ ลายหัวใจ ตัวนี้ใครที่จะเล่นสีเดียวก็ได้นะคะ ตัวนี้พอดีว่าตะกร้าลายข้างบนเนี่ยมันจะเป็นลายดอกจิก เสริมดอกพิกุลนะคะ เล่นสีของเชือก แล้วก็จะจบด้วยลายหัวใจนะคะ ตัวนี้ก็จะได้หัวใจ2ดวงพอดีเลย เต็มตัวตะกร้าพอดี ตัวนี้จะเป็นตะกร้าไซส์เล็กนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จะเป็นตัวสีเทานะแถวนี้ ก็ทำแบบนี้ทั้งแถวเนาะ แถวต่อไปจะใช้เป็นตัวสีชมพูนะคะ แบ่งซ้าย2เส้นขวา2เส้น พันต่อเลยนะคะ ตัวนี้พันเส้นละ2ครั้งเหมือนกัน พอพันเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมาบรรจบกันนะคะ เป็นรูปหัวใจ ตัวนี้อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจอยากเรียนออนไลน์นะคะ ตัวนี้สามารถทักไลน์เข้ามาได้นะคะ แอดไลน์เข้ามานะคะ ก็มาคุยมาตกลงเรื่องไลน์กันก่อนเนาะ ตัวนี้ก็จะทำเป็นคลิปวิดีโอส่งให้นะคะ ตัวนี้ก็จะเปิดเป็นคอร์สละ 99 บาทนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่พันโครงนะคะ จนถึง การลงน้ำยา แต่สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากได้เฉพาะลายของมันก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็ ลายละ 39 บาทเองนะคะ ยังไงก็แอดไลน์มาก่อนนะคะ แอดไลน์มาคุยกันได้ แต่สำหรับคลิปที่ลงไว้ให้นะคะ คลิปไหนที่ ดูแล้วไม่เข้าใจนะคะ ก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ตัวนี้จะเป็นรูปหัวใจแล้วเนาะ จะออกมาเป็นรูปหัวใจแล้วนะคะตัวนี้ก็ทำทั้งแถวเลย อันนี้ก็จะได้หัวใจหมดแล้ว จากนั้นตรงนี้ เราจะเชื่อมด้วยการมัดปูเหมือนเดิมค่ะ เราจะจบด้วยการมัดปู ก็เดี๋ยวเราจะมาขึ้น แถวต่อไป ด้วยการเชื่อมระหว่างหัวใจอีกดวงหนึ่งนะคะ ตรงนี้ตรงเสาก็มัดเสาเข้าไปด้วยนะคะ ต่อไปเราจะมาเชื่อมนะคะ มาเชื่อมหัวใจหรือว่าขึ้นหัวใจแถวที่2นะคะ หัวใจดวงที่2กันนะคะ ตัวนี้จะสังเกตว่าเรามัดปูตัวสีชมพูไว้แล้วนะคะ ตัวนี้เราจะเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนเนาะ ชมพูมา2เส้นนะคะ เทา2เส้น มัดปูไปอีก1ตัวนะคะ มัดปูอีก1ตัว จากนั้นฝั่งขวามือ จะเหลือ2เส้น สีชมพูและสีเทานะคะ2เส้น มัดปูอีกตัวหนึ่งค่ะ มัดปูอีกตัวหนึ่ง คราวนี้ตรงกลางนะคะ ปูตรงกลางก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ทั้ง4เส้นเลย จะเป็นสีชมพูทั้ง4เส้นนะคะ มัดปูไปอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้เราจะใช้ตัวสีชมพูตัวนี้นะคะ เป็น แกนหลักนะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวหลัก จากนั้นมันจะเหลือสีชมพูตรงนี้อีก2ด้านข้างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขยายภาพให้ดู ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ดูดีๆนะ ตัวนี้อย่าลงเส้นนะคะ คราวนี้มันจะเหลือสีเทา2เส้นนะคะ ชมพูอีก2เส้น ตรงนี้ ให้เรามัดปูไปอีกตัวหนึ่งค่ะ มัดปูไปอีกตัวหนึ่ง ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ได้ตรงนี้แล้วตัวหนึ่ง ตัวนี้ฝั่งขวานะคะ ฝั่งขวาอีกตัวหนึ่ง จับสีเทามา2เส้น และสีชมพูที่เหลือนะคะ มัดปู ตัวนี้ลายหัวใจที่เคยลงไปเมื่อนานมาแล้ว ใครที่ไม่เข้าใจนะคะ ก็ดูใหม่ได้เลยเนาะ อัปเดตกับคลิปนี้นะคะ สำหรับท่านไหนที่จะขึ้นแถว2 แถว3นะคะ ก็จะขึ้นลักษณะเดียวกัน เพราะว่าคลิปที่เคยลงเนี่ยน่าจะเสียงเบามากนะคะ และบางท่านอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเนาะ ยังไงก็อัปเดตลายนี้ละกันนะคะ คลิปนี้ละกัน ตัวนี้เราจะให้ตัวสีชมพูนะคะ เป็น ตัวพัน สีชมพูเป็นตัวพันนะคะ แยกมาฝั่งซ้าย2 ฝั่งขวา2เหมือนเดิม ตัวนี้ก็แยกมาฝั่งซ้ายเนาะ พันเส้นละ2ครั้งเหมือนกันนะคะ มันจะเหลือสีชมพูฝั่งนี้อีก2เส้น ฝั่งขวา มาพันกับตัวสีเทาเส้นนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะทำแบบนี้ทั้งแถวเหมือนเดิม ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงให้คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวถ้าว่างแล้วจะเข้ามาตอบให้นะคะ หรือว่าใครจะใช้วิธี กด stop เอานะคะ กดหยุดวิดีโอ หรือว่าจะรีเพย์นะคะ ก็ได้เนาะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ใครจะทำทั้งดวงเลยก็ได้ หรือว่าใครจะทำลักษณะนี้ ทีละแถวก็ได้นะคะ เหมือนกัน ตัวนี้มันก็จะเป็นด้านบนของตัวดอกบัวนะคะ ตัวนี้ก็คือเราทำทั้งแถวนะคะ จากนั้น เราจะใช้สีชมพูตัวนี้นะคะ เป็นเส้นแกนและ ใช้สีเทา ของสองเส้นนี้มาเป็นตัวพัน ซึ่งหัวใจดวงที่2ตรงนี้นะคะ สีมันจะสลับกันแล้วนะ เพราะว่าตัวนี้มันต่อเนื่องมาจากลายดอกจิกด้านบนนะคะ ส่วนใครที่อยากได้เป็นสีล้วนก็ มันก็จะสวยอีกแบบนึงเนาะ ตัวนี้พอดีว่ามันเป็นลายดอกหยิกอยู่แล้วนะคะ ลายมันก็เลยจะสลับกันนิดนึง สีมันจะสลับกัน ตัวนี้เราพันตัวหนอนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาลักษณะนี้ มันก็จะมีเทา2เส้น ชมพู2เส้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นด้านบนของตัว ดอกบัวเนาะ จากนั้นเราจะมัดปูเลยค่ะ ตัวนี้จะทำขั้นตอนเดียวกันกับดอกบัวเลย มัดปู ตัวนี้มัดปูเราต้องเรียงเส้นด้วยนะคะ ให้ตัวสีชมพูมาฝั่งสีชมพูนะ ลักษณะนี้นะคะ จะเป็นดอกบัว ฝั่งขวามือก็จะทำเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะขออนุญาต ตัวนี้ลักษณะการทำก็จะทำเหมือนกันนะคะ กับหัวใจ ดวงแรกเมื่อกี้นะคะ ก็จะทำเหมือนกันเลย พอเราพันตัวหนอนเสร็จปุ๊บ เราก็จะมัดปูนะคะ พอมัดปูปุ๊บ เราก็จะพันด้านล่างนะคะ ให้เป็นดอกบัว ก็จะทำเหมือนกันกับด้านบนแล้วนะคะ มันจะออกมาเป็นลักษณะนี้ 2ตัวนะคะ จากนั้นก็ใช้สีเทา สีเทาพันฝั่งสีเทา สีชมพูพันฝั่งสีชมพูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฝั่งสีชมพูนะคะ ก็จะพันลักษณะเดียวกันนะคะ เหมือนกับหัวใจแถวแรกนะคะ ตัวนี้ก็จะออกมาเป็นดอกบัว ตัวนี้เราก็จะทำทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา เริ่มแถวต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีชมพู ฝั่งนี้จะเป็นสีเทา ตัวนี้ต้องขออนุญาตสปีดความเร็วนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันก็ทำเหมือนกันกับด้านบน ก็จะออกมาลักษณะนี้ จากนั้นเราก็จะเชื่อม ด้วยการมัดปู นะคะ เชื่อมด้วยการมัดปู จากนั้นก็จะทำเป็น ทำให้มันโค้งเข้ามาด้านในนะคะ เพื่อให้ได้หัวใจหนึ่งดวง ก็จะทำแบบเดิมเลยนะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตสปีดความเร็วอีกนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันทำเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เราก็จะมาจบที่มัดปูเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้พอดีว่ามันเป็นตะกร้าใบเดิมเนาะ มันก็เลย ได้หัวใจ2แถวนะคะ ตัวนี้จบด้วยมัดปูนะคะ ก็จะพอดีกับตัวก้นตะกร้าเลย ตัวนี้ก็คือทำเหมือนเดิมนะคะ วนกันไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากตรงนี้ก็จะเป็นการเชื่อมเนาะ ก็จะเป็นการเชื่อมหัวใจนะคะ ก็จะเป็นการ พันด้านบนมาก่อน จากนั้นก็จะ ลงมาที่ตัวเชื่อม ตรงนี้นะคะ ก็คือตรงเสามัดเสารวมไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นการล็อกลายล็อกเชือกนะคะ ล็อกตัวตะกร้าให้มันตึง ต้องพยายามอย่าลืมมัดเสานะคะ ตัวนี้จะเป็นตะกร้าใบเล็ก หรือว่าใบจิ๋วนะคะ เป็นใบจิ๋ว ตัวนี้จะ ใช้เชือกเบอร์4นะคะ จะเป็นเชือกเส้นใหญ่ ใครจะใช้สีเดียวก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้สองสีก็ได้ ตอนนี้ด้านบนมันจะเป็นลายดอกจิก ส่วนด้านล่างก็จะเป็นหัวใจ ลายดอกจิก รู้สึกว่าจะลงคลิปไว้ให้แล้วนะคะ ยังไงก็เข้าไปดูในช่องของเราได้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยนะคะ By Veerawan Channel เนาะ ไม่เข้าใจยังไงก็ ทักมาใต้คอมเมนต์ได้นะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะ พูดสลับไปสลับมาแล้วเริ่มง่วง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวว่างแล้วจะเข้ามาตอบให้นะคะ หรือใครจะแอดไลน์มาทักกันก่อนก็ได้นะคะ จะมาคุยรายละเอียดเรื่องการเรียนออนไลน์ก็ได้นะคะ ก็อย่าลืมละกันเนาะ ตัวนี้เราเปิดเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะทำเป็นวิดีโอนะคะ หรือว่าทำเป็นคลิปส่งไปให้นะคะ ก็จะเรียนเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ก็ไม่น่าจะยากเนาะ สำหรับลายหัวใจมันก็จะทำลักษณะนี้นะคะ วนกันไปเรื่อยๆนะคะ แถว1แถว2แถว3นะคะ มันก็จะเชื่อมเหมือนกัน เสร็จแล้วนะคะ ไม่ยากเนาะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะ ช่องของเราด้วยนะ ฝากช่องของเราด้วยนะคะ By Veerawan Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ มาคอยดูกันนะคะว่าจะเอาคลิปอะไรมาฝากนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ